โอ้ยไหนพี่น้องแกงบุฟเฟต์จะกินมกมันหอมเผ็นสีมกเอาหมกพริกมันยังใช้ียบร้อยได้เนาะแม่นบุ๊มมีเข่านี่เข่าดิโอ๋อมันยังเข่าคือแดงแท้นี่เอาเด็กๆกินไปอ่ะโอ้เอาทางลุ่มคืนถึงถ้าเอาทางก้นมันคือเจ้าหุงบ่แม่นเจ้าบอร์หนึ่งบ่อบุ๊มมีหวดบุ๊มมีหม้อเผื่อเื่อมดโอ้ยตายพี่น้องเลย เบิ่องติดเข่าน,นี่เละคุณทุกอยู่อ้าวโมมีเ,เมข่าเนี่ยโมมีติดเข่าก็มีแต่ติ๊บอันนี้เมนเออทุกหรือห่างสะดวกสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู่สู่คนเนาะมาชมองทุบอบอว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกท่านึงมาพบมาพอก,กับช่องยูทูบของวาวเวียงชายใจกันด้อยพี่น้อง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วนะ้นองเพีองเนาะแมีเวียนเข้ามาหาทางเพือนโพตุชุนทอนพี่น,อน้องเไยเนาะมาเยี่ยมทั้งนี้อีกเมื่อน,นี้พี่น้องหลังจากขึ้นมาหาลุงแกว้วก็มาทาั้งนี้อีกไปเบิ่งไปชมกันเลย,เยพี่น้องปะนะพี่น้องเลยเน็ตเด็ดมื่อนี้เนาะเด็ตโอนปะเตอพี่น้องไงเฮ้อฮ้อเฮอเฮ้อเฮือนเพิ่นกะจักจอเราจมอยังงอมอยู่ในพวกเราเสีเข้าไปหาเพิ่นเลยมีใบหนาดใบยังในเฮือนเราเนี่ย แม่นน่าเพิ Jamie, ่นว่าพิย่านเด็กคนแบบเนาะจมยังเด้พ่อตู่เอ้ยสบายดีเด้อจมได้เบาเรียวปลาไม้นี่อันนี้บ่น้ำกระน้ำกระทางนี่ก็แม่นบ่แม่นเพิ่นมาอ๋อเบาเรียวปลามาให้แสดงว่าเราไล่ปลาร้ายหนาเรานี่เนาะต้อนแบบที่นี่ถือต้อนบ่แม่อะไรเนี่ยโอ้โหห้าวน้ำน่เด้อมันบ่ฮักบ่ผู้ตู่บ่ฮักบ่ฮักเนาะอ๋อ จ้าเ็สียดไหนกินนอานี่เสีมุกเสียมุกแมนโอ้ยไหนพี่น้องแกงบุฟเฟต์กินมุกมันหอมเป็นเสียมุกเอาหมกพริกหมางยังใช้ียบร้อยได้เนาะแมนเราไม่เขานี่เขารีดอ๋อมางยัางเข่าคือแดงแท้นี่เอาไอ้ได้กินไปอ่ะโอ้เอาทางลุ่มขึ้นถึงถ้าเอาทางก้นมันขึ้นเจ้าหุงบ่แมนเจ้าบอร์หนึ่งบ่บ่บ่มีหัวเราไม่มี ืโอ๊ยตายพี่น้องเลยเบิ่งติบเขานี่แหละคุณทุกอยู่อ้าวบ่มีเขาอนี่เนาะบ่มีติบเขาก็มีแต่ติบอันนี้แมนเออทุกอยู่ห่างตั๋วหรือตุ่มกันเลยบอบ่เคยตั๋วบ่เคยตุ่มบอกประตูใช้สีนึ่งสิเข่งปลาบอกเข่งดังไพ่แกงปลาอ๋อ้ดมีเขาจีกินกับเขาตัวนี้บ่แมน กินเข่ากระเด้งนี่แล้วเข้ากระเด้งนี่แนะน่เนาะแมาที่กี้แล้วอุ้ยวัยอุ่วจมอไว้จีจูไพรบันจูกับไพร์มอนี้น่ะอยู่ไปรเรียยคืเาาเอเขามาแล้วเมียอะไรเขา่าวมาบ่บ่เบนหน้าเบนหนวดเขามันพออยู่พอกินเลยเขามีพอ่อมีแม่อเอ้ยอ๋อบมืออะไรน,นั่นไหนเขาพบเมื่ออยู่ในเมฆเขามืออะไรน,นั่นไหนเขาจังมา เขาที่เขาเอาเจ้าเอาเงินบุรโครงการช่วยแหละมาเห็นล่ะบุมีอย่างเขาบอกมาไกลเจ้าตายกต่บุมีไพเยิบงล่ะเป็นคือพอดีแหละต่อไปจะให้พบใบพ่อไม่อยากพ่อว่าแบบนี้ไะบ่ทุกจะแท้พอทุกลาบแล้วบ่ยอมนะบ่ยอมราบจื้อได้ลูกเช่งลูกได้หลานเช่งหลานไม่มีคือในนี้ทุกจน กายทุกข์แล้วมันจนใจจนแล้วมันบ่มีบ่อนเปลี่ยนจูไพ่บัดนี้เอาลองจูไพ่รองเบิ่งจูไรยังจูไรอยู่หรือเปล่าเนาะไม่ยังคือเอาชุงไก่มามาอ๋อหักด่างไพ่นี่แหละมันติดง่ายบ่แม่นอ้มันมีทานนี่มีฐานแต่ว่างโต๊ะปองเนี้ยประตูจะสีย่างไปนั่นได้ย่างไปนี่เนี่ยห่อชุ่มไก่เนีอยอือโอเคน้องเลยทุกจัวสทนก็พอกันวอลังเงินต้าเอา บ่มีบ่านอาชัยโมมีพ่อบ่มีแม่บ่มีไอ้บ่มีน้องแล้วก็บ่แม่นบ้านพ่อบ้านแม่ของตัวเองบานพ่อบ้านแม่คุณทับโจทย์บุรพาพวกจากเพื่อนยังหรือบ่พี่น้องไอ้น้องเขาสฉยเมื่อกะห้องบบจื่อเนาะเฉยเมื่อบ้านเกิดกินยังบบจื่อเนาะประตูเนาะบ้านจะก็ใหญ่จะยืดใช้เหมือนกันบุญยากเนาะกำได้ไปมันไปบ่ได้ขึ้นภูขึ้นผาเนาะโดยอื เกี่ยวได้หญ้าหญ้าเป็นชุ่มช mm ื hmm. gon, ê, Men. Men. Men ้นนอนตามห้าที่หัวเรือนเพิ่นมาเกี่ยวเอาอีกแล้วหนี่เนาะแม่นมจานออให้งัวแล้วบ่ยาละแเกีรถมันแปนแเนาะแม่นให้เราเกี่ยวมือนะอืเาเกี่ยวให้งัวแล้วยนีนี่ ใช้กินในหมอกป่านเนี้ยนี่นนใช้ครัวให้เจ้านินครัวเอกเนี่ยนี่เข่าคนนี้เลยมีเน้ยโดยโดย มีไผ่หนึ่งเขาหนึ่งลามีไผ่แต่ละลำหนึ่งหลายบ่มีไผ่เนาะ่เนี่ยกระดิพี่น้องเลยบุกกระด้พอทุกจะบ่มีเปบุญคุยกืนคำว่าแบบว่ามีผู้เบิ่งช้าคำว่านั่งกระดูกคนหนึงแบบลูกใหญ่ๆแน่ลูกก็ยังน้อยเนาะเป็นมันเป็นไผ่เป็นมันเป็นไน่เป็นอยู่ปีงีปีงีปูปีปลาจะพอกินเนืไผ่ได้อันนี้บ่มีไผ่กับแบเมียมากับไปตะเพ่งมัน เขาคุณหังคนมีเ้เมีนะห,หังมีลเลยพ่อแม่เขาออเอาพ่อแม่บ่เนะจ้ามนเละเ <พอ S 1> จ้า<ๆ>มันเละเมื่ออยู่ในพอ่อแม่เหมันเอาจะอยู่น้ำพักนอนก็บ่มีพ่อแม่ก็ตายมาแลวบ<อ>่บ้านเกิดเบื้องนอนจริงจริงจอยู่บนเก่าหรือบ,บ่บรพาถ้าไปโชนพุนชายแดนบรพาขุมน หยังเจ้าจะเว้าตอนนั้นคือบ้านหยังอยู่ทางใต้บ่แม่นบ่บ้านไผบ้านเจ้าทางใต้ก็อยู่บ้านยังกสระวันสระวันเมืองยังเออเมืองตุมลานเจ้าว่าแม่นเอาบ่มืแล้วบ่มืไกลแล้วเขาอยู่บ่กาบ่เออจักเขาตายจักเขาืมแล้วบดนี้เนาะลืมยเด้ลืมาให้ขึ้นรถลงรถก็ยันบ่เจออยู่เฮาเบิ่งนี่เนาะโอ้ยอย่าไปคิดในนั้นเนาะ ลงรถก็ไดนอนข้างรถนั <Disease> ่นแหละอือคืนได้กังเว้นจะใครยูอือามาบ้านยังอยู่บนเก่าบ่เลยเขาก็บอกพี่น้องมาเอาแน่เจ็บออนนีีี่ีไผอ้น้องจักบ่มีอือตายถ้าตายได้คมือนี่เลยอ้าวเป็นยังบดนี่ปุ kinh cái thân nhạc đi ra này vậy thì đi mhm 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 có mhm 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 nó เขานำจำบานเนี่ยมาเอาเข้าชุกมาให้กับปรอินียอนี่เขาเกแลยจนไน้เลยโดยบุงไวานนี่โดยบุน้้มอนนมันจะเป็นทุกอันนี้เลยทุกยเห็นตัวจริงเลยดูเหจริงควทุกเช่นทรมาน แล้วบ่มีบทเปรียบีในโลกนี่ทุกพอทุกท่าแทแ้ๆเลยเป็นทุกลิ่นเลยหาบนเพื้นฝาอายไฉบ่มีหาอายหายหนาวบ่มีคำพน้นบ่ตกแห้งชิญากเน,ะนาะบ่มีน้ำม,มีนัยใช่เนาะประตูเนาะได้น้ำใช้แล้วนี่ย,ยใคเน่ยแต่ว่าพ้นตกตลอดเนาะเพนพอได้น้ำใช้น้ำอย่างเนี่อันนี้เนาะพน้นบ่ตกหลดุดมันน้ำกับบ่มี แม่นี่นะไปอาบก็ไปอาบอยู่นองอยู่ใกล้กับอันตรายโค่นเลยอยู่ห้วยตี้กกใหม่กกใหม่โตยเลยอย่างเป็นรักจริงบ่ฮอดพักในช่ชมอจะฮอดห้วยเลยนี่ละคทุกเการใเพิ่นฮู้ให้เพิ่นเบิ่งตัวจริงบ่ึงทในทุกาใดลําบากชําใดจนชําใดความทรมานอมอัง ันสีใา้คนบางใต้อายูเยอ,อะอายุได้ตำบำเมืองนำลูกนำหลานมีอีกผู้เบิ่งบางคนหมดเอฟซีบางคนเพิ่นเบิ่งว่ะพอตู้คำอยากให้ลูกเมียเบิ่งกะให้รถพลอันไปชังตันหามันยังลงในมันโมเมนต์เนาะพอตู้เนาะโอ้พอเชิงป้นนัน้นเนาะ โมเมนต์อ e> ่าไ e. oh. ่ต้องว่ามาก็ได้คำั่มั้ิบุถิบารายอย่าให้พบใบฟ่อเลยคือในนี่คือได้มีข้าวกินเท่านั้นไม่ได้สนใจยังไม่ได้สนใจเลยกับผู้หญิงอย่างนี้เนาะว่่าู้ผชมาเก็เป็นเมียบ่มาเก็ดยาอ๋อพ่อก็บ่ชดีไรคุมงี้เลยนั่นกระพุ่งยิงผู้หญิงย่งนี่เนาะบ่บ่ได้คิดอย่างเมื่เลยก็คือเตกี แต่กี้น่ะแม่นอยู่เนาะแม่นหลักเลงพ่อแหละยง่ใหญ่ะมดมดประเทศลาวบ่หแต่เวียงจันทง์แึ่เป็นลูกพอบางลงมาบ่พูดแล้ใช้ได้จีนลูกพอบางเชียงควางพออยู่มดขึ้นภูขึ้นฟ้าไปเช็คน้ำดาวชู่มไปเช็คน้ำแมวอ่าจิเป่าจิเป่าแล้วพอบแมวอืมเราหัวบทความมันหน่อยหน่อหม้อยิงเขา เออาิีเป่าเลยไปใช้แมวนะภาษาแมวนะแม่น o r m a l นะกินเขาแม่เดี๋ยเป่าหนะจะไปใช้ไปใช้เออคำเ้าเอิ่นผู้เช่าผู้เช่านี่ได้ใช่ก้อนนุ่มเปีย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 ผู้ช่างามอ่าวเราชูงามเลยบ่โอ้ยหเขาเมันดุร้ายบ่ก้อนนมเปียนะเมนผู้สาวงามเออเขาพูดพูดผู้คืนผา อชุดกาแฟแรงอชุอฝันบุญชัดดิเขามันรวยด้เราชูกดิย่าพินวโคดีญาติยพิดปุุงชบนีออย่าได้ชุบไหวยังได้ดีขอเห็นมัดอยู่ของงานมีของงานประตูไปทัวทีบนะแต่กี่นี่เนาะไปให้ไปเห็นเมื่อแล้วบอนพิษยาพินนี่ก็ได้ออนพิตยามาก็เห็น โหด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 ประตูน oh, like ี่โหดเกินนี่มันมาวิ่งและละหักสะบัดหาว่าให้ชงเชื่อมเลยนี่ยนะอ๋อเบาๆก็แต่ข้าวตะกี้เนาะหน่อยได้ชงขามก็แต่ประตูยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังท่านอะไรมีเถื่อบ่ราะแต่กินได้แล้วเอาไปไปไฟสะอดอ๋อไล่ห่างเอาไปเลยไปเพื่อไปเี่อ๋อไปทัศนชนะไปเบิ้ง เอยเลยเลยบาทหนึ่งในหนึ่งคนหนึ่งในหนึ่งพ่อแม่เบื่งชมได้แต่เราชูกินข้าวแต่เช้าอยู่บ่กินเข้าวกินนิดหน่อยใช่กินข้าวนิดหล่นี่โอ้สิกินข้าวตัวนี้บ้านโอ้พี่น้องกินจะคาบมันนี่มัดมือมัดมือมัดมือกระบ่กมัดมือนี่เน่าหุงหูงหุงข้าวเหนียวจะหุงนี่เนาะแม่นข้าวเหนียวพูดวิเคราะห์แกได้เหมือนบ่มีผู้ดูแลเบิ่องแยง พ่อได้เลยชุดถ่ายคันชุดถ่ายทุกเลยเลยเลยทุกผู้อื่นก็นยังมีเฮือนอยู่มีเขา้ากินเออมีคนดูแลเบ,บื่องอยังทุกพอนีมันมีบรรจุบ,บนจอบมีบนเพื่งผาใส่ย,ยังมืดคนดูคนดูคนีูจนโบคำว่อาอันคำว่าเพิ่นปูให้ยจะดีปูแบบ นีโนเวทให้ไหมฮะปูแบบเป็นแผ่นเป็นยังจะดีพอได้นั่งนงอันนี้รถเป็นตายย่านตกจำพี่น้องโอ้ไปบไรค,<ำ>คืนคนะืนพอไปบได้มีไผ่บ่มีพื้นเนี่ยคำนีโนเวทใหม่แบบว่าเอาแป่นเอาอยัางมาปูใช่เห็นเพียงกับเพื่อนเราบนเรานอนอ่จาจังชีนันเดินหมประมาณกับบวกเกินสามพันบาทแล้วชื่อแป่นเจ็บมีให้บ่แส่พอเนี่ยพูดใหญ่โต๊กลงนีบอนเนี่ยแผ่นเนี่ยขูดนี่ อ๋อเก็บไปบ่ได้นะก็ดีนี่นี่เลยถึงก็รูกเลยนันอืมแกเป็นเลยให้อืมตายก็ไปตายคนเดียวเกโครงการบ่มาอบเจ้าบ่มาชอบ่พอตูุดทอนยังบ่หรือจังาว่าตายแล้วเขาก็ไปพังปาได้นี่ๆๆบ่ควบงานได้บ่ตายกลางคืนพังกลางคืนตายกลางเวรทงกลางเวรตายยามดยามนั้น ทำายผู้เดียวน่ะเนาะทำายเจ็บใจโชู์วินยังยีเผาเนาะเมนใจเจ็บใจโชก็ยากเขาก็ใช้เงินเมนคือพอ้องจ่อยเมื่อกี้คือเถ่าที่ตกน้ำเมื่อกี้นี่นะพอ้องจ่อยเมื่อกี้นี่เนาะเถ่าตกน้ำานี่หมูเจ้านี่เนาะเราก็ยังไปฟังเลยเนาะผู้ได้ชื่อเป็นประรำร้อนแมนอันประตูรำร้อนเนี่ยเออมันก็ไปฟังเลย โอ้ยแต่พ <c oughs> ังแต่เมื right. ่อนั้นพุ่นเลยขึ้นมาเขาคุดพังเลยแหละเลยข้างใต้กางน้ำเลยควบมเพออยู่รานไปอยู่น้ำรานไปน้ำไปไปก็มาได้เลยตายล่าล่าตายถ้าความช้ป์เล็กน้อยเนาะแมนอายุกาแฟสิบปีเอาลานไปอาบน้ำไปน้ำกัดี่ไปล้านที่เบิร์กไปช่อยพืนตายก่อนเป็นวินนี่เนาะเลย เป็นหยังจเฮาบ่เห yeah, e ็นนําเพิ่นเอเฮาก็บ่เห็นเนาะเฮาก็บ่อยากเนาะบ่อยากลสิมีไผเลยในบ้านไมือจเขาบงัดนันในบ้านอันนี้ด้บ่แม่นว่าทําเจ้าอูนี่เจ้าสิกินฮอแปรงพ่นบ่นี่แม่นมื้ออมื้อแม่นแท้คือบ่มีผักคือมีแต่ักพริกมันบ่มีเด้อท้องเจ้านี่ก็ ดีเดิมเนาะแ<ม>ดีเดียบทองเจ้านี่กินหมกพริกยังมีแต่หมกพริกใช่ไหมเก็บบมเป็นเจ้าขุนทองนี่ถือว่าสุดยอดประตูทองเจา้าเนาะหมกขี้ชุบพอไปกินดิบชุบปุ๊บ,บอันี้ดิบนี่บ่ได้กินในปลาหลาบชีนน้ำยังเลโอ้บ่เคยจะเถิดเคได้ชีนเลยหมาขัวมาปิ<อ>้งเจียวกินซอยจุซอยยังนี่บ่เคยเนาะโอ้บ่จช่ เจอ,อกเจวห่อนได้ยินแต่ข้าเวา้าอืมันเคยกินเจ็กเถือว่าได้ไปแช่แช่ช่ำๆมาเลยไปอยู่ไปกินหนึ่งหูบน้ำหานโย้เดีดเยเขือนในนี้แหละเอยตะก่อนอยู่นีไม่เท่าเนาะบันี้พอเลยครองเงินนำหลักจากปีแ้วประตูออกมาอยู่เพือนปุเดียวนี่ หายปีเตอมแล้วเนามาอยู่นี่เลยออดบ๋อหาปีพุ่นแล้วหาปีแล้วเนาะหกปีไพ่เป็นคนเฮ็ดหายทำบิดนี่เฮือนนี่ลูกไอเมียไอเมียอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดลาลได้จ้างเพิ่นได้จ้างเพิ่นเฮ็ดให้ยหาเชนเอาเงินโครงการนี้ตะกี้นะแม่เอาไปเอาเงินยืมเงินเพิ่นมาแม่หาเชนเดิมแรกเลยตะกี้สิ่งของมันก็ยังบมดแพงคือเดียวนี้เนาะ แต่พอได้เฮือนอยู่กะไปอยู่ไปนี่ๆน,นั่นนี่มาหนี้กับพอดีสังกระชี้คิดขาดเหยียนหานเะนี่ยพอดีทั้งผู้ใหญ,ญ่จะดีย์เป็นช่วยมาต่อเติมตเติมเช้อกันอ่งในกับบัวแล้วบ้านบ่บ่มีอ๋อขากก็ดีบ้านนี้เนาะแต่แอมในนั่นในแอมขาดนี่นะขยามันเนอกก็มแจงเนาบ่ยังง่ายว่าคำว่าผู้ใหญ่จะดีย์เป็นช่วยมาอีกนั่นบ่ง่ายงว่าปูเป้นให้งม,มุงนี่เนาะประตูเนาะแม่ ผู้เป็นผู้ยังพอเฮาได้ย่างไรพอปูยันตกตอนคืนว่าง่ายใช่น,นั่นแล้วพอจะได้ได้นั่นแล้วโดยคอนเป็นพื้นเป็นพิ่นตรงนี้ผู้เฟสบ่หรือว่าผู้ยังกัพอบนอยู่บนกินธนาใบล้มใบพลาดอันนี้เห็นได้ไปลายกับก็คืนไปบริ้นี่ประมาณสามสี่พันบาทนี่แหละพี่น้องไอแต่าวา่าผู้เป็นทัวร์เบินนี่จังว่าพอบกยืนจะเถอะประมาณนี้มาเวียงว่ะ แผ่นกัเบกคลิปแผ่นเช้าแผ่นนี่นะประมาณสิบปลายแผ่นพ่อองปูไปสิบห้าแผ่นสิบหกแผ่นคิดเองกับพูเทาแท้แท้บมมีอ้บ่มีน่องบมมีพ่อผีแม่ผมวันที่เบบวีพ่เบว่งเกิดบาด้ไรเธอครับเว้นมีมีอย่างนี้เนาอเพดมหอ ขอน้าแชมปาน่ะเนาะมีอยู่ได้วประตูประตูลืมเน่ยประตูมีแต่ดื่อมีอยู่ฉังกระจกสีนะ่ห้องน้ำห้องในแนะเพื่นเห็ดมันหักแต่ว่ามันบ่มีน้ำใช่ชื่อทั้งนี้ก็เพิ่นชื่อให้โดยมีแต่เพิ่นนะเห็ดหาได้กูมูนีน้ำนนียังพอทีมีอย่าง พาหมอเผาทางประตูนี so, charge, like right. so so k, Maybe, like ่เนาะแม่ไอ้ชัยยูนผักน้ำลัดยูนการจัดแต้งยูนโครงการเลยเพิ่นเบิ่งก็จะาทุกเลยเออเปิดป่าให้ตายก็จะาทุกเงลงน้ำดื่มในแถวได้เนาะประตูเนาะแม่เทียนนิชัยไปเลยด้วยอืออัานเข้าไปอ๋อนี่ปลากินตัวนี้เลยนี่อู้มาอู้เลยที่กินเลยเลยเขาไปแดงเลเมื่อวานนี่คือเห็นเมียมานั่งน้ำ นั่งนั่งมันก็จะได้เงินนี่นะอ๋อไปใช้มือนี่นะไปห่อกระต้มบ่ห่อแต่ว้านนี่บ่บ่ยัดไงมือวานนี่นะห่อกระต้มเนาะแต่ว่าพอกระบอกจับเลยบ่มาวานนี่เราเข้ามานั่งน้ำใจกับเจ้าอยู่มีเ้าลำเ้ารวยเขาพอยู่พอกินเ้ากระบอมาเขาก็บอกมีปัญหาหรอกดูเวยพออยู่ก็กินนี่นะแต่ว่าบ่บ่แชดอืดแชดหิวคือเจ้า โอ้ยบ่หิบ่ทุกบ่ยากเจ้าน่ะมันยากทั้งบ่มีผู้เบิงอีกเท่าเลยครบชุดบ่มีบ่นเปียกเจ้าว่าเลยในโลกนี้มีแต่พ่อเดียวทุกหมดบ้านหมดเมืองเขาทุกก็ยังมีเขากินมีเฮือนอยู่มีบ่นักาสงาอาศัยเลยนอกจากโครงการนี่กบ่มีหยังพออ่าคนญาตินี่ ไปแลบ่เก <R ồi. S 2> ็บบ่เป็นเลยมีบ่ค่ามาบ่เยียบอันนึงสิปอบสิโซงบ่มันบ่เก็บบ่ไกเฮาบริญาณบ่เจ้านําบ่บ่บ่ญาณยังสิบอกมันสิกินมันมันอยากมัคิดโลกมันญาณนี่บ่อเก่งๆพอไปผู้ใดเป็ดปอบสิอตุ้ยด้เนาะอืออยากกินหยังตะกีตุ้ยบ่เจ้าตะกินตุ้ยโอ้ยมีบ่ฮู้เจ้าตะกินีจ ตุยบ่โอ้ยเดี๋ยวนี้เมื่อยแฮงน่ะอ่อนล้าแหละเนาะเที่ยยังก็บ่ได้ไปใส่ที่ปรนอืออยู่ไปได้เฮือนนีทีแล้วลูกหลานหามาให้กินนี่ได้กินอือืนนี้อาามาให้กินได้กินบ่บ่เอายงให้กินกินอนดูเห็นได้เฮาบ่มีอนึงก็ทุกยอก็บ่มีอายบ่มีน้องโดย chắc phương pháp phạ chạy phải rồi ừ. Ừ. nhạc, nhạc lại đây, đây khỏi ừ. nhạc rồi tay cứ đi cái thơn đôi tay những du đây nằm bàn nằm mường du đây nằm mù nằm khu rồi đục nằm dàn phạc lâu đầy sờ bài rồi ừ. đừng thục gì với mi bọn tiệp rồi khỏi với nhạt mà cái này cái khẩu này, khẩu này, cái đen ấy kín vậy, mưa đấy kinh khẩu người. mi thấy hình lưng người chồng, mi thấy tùng người chồng, ừ. chồng bị khay mi nam, làm, làm phun nhầm. À. Thế mà mi nam chạy, phun à. tốt thì nó. Nam đại nam nhân cơ bố mi. Ôi trời, thằng lão thằng linh bố mi, anh à là cuồng thục, cuồng âu, cuồng chuột này đây thế. โครงการผลิตเห็ดได้ไดพอเพไื่อที่พอจะได้บนมีข้าวกินเดี๋ยวว่าง่ายว่าขอแค่ว่ามีข้าวกินมีข้าวกินเพราะว่ามีอาหารกินเข็ดแฉบในปลาอกกะไระต่างไม่ยั้งเนื้อเชฟนะพ่อทุกปลาก็ได้ทีนก็ได้มุกมุกกินกินกินแด,ด,ดงมาได้อ่าอ,อย่าก,กินแต่ปลาเจ้าเนาะแมน่นปลามันอ่อนดิโอ phụ thuộc vào khoa học choi choi uống cửa bay. Noy. Càng lấy từ lâu phục khoa học phục kỳ kỳ tây kỳ vân? Ba. Phục kỳ kỳ ninh. Oh, bay đi lắm. Noy. Niêm mục tây kỳ mục ninh. Mày yêu hầu, yêu kỳ lap, yêu kỳ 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 kỳ

อ <ahan> <ah> <ah, okay, oh, right? <n> <h> ่าโตอยู่ดีๆเนี่ยได้ใครยังมีเออไอ้ตัวนี้ก็จะเยอะทยังดีแต่ว่ามีผู้ใหญ่แม่ตาหลายๆท่านพอเพิ่นชื่อหันชื่อนีกินเนาะตเนาะคบ่มีผู้รัผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแงกระเกเนาะตเนาะตายตายแล้วเขายงตายอบ่เห็นเนาะขอยนี่อยู่นําเพิ่นด้นี่โดยอยู่ได้นําอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือว่าอ่าอยู่ต่างประเทศนี่เพิ่น คอยชักโพธหรือว่าทางฝั่งไทยนี่ยเป็นคอยชื่อหันชื่อนี้เป็นเขาน้ำชําป้าเข่าปลาหันแห้งเข่าชุบปลาใยโดยคอยด้กินไปใช้แล้วโดยพอเป็นช่วยเนาะพี่น้องเนาะชาวคาฮายยืนหากินโดยเดี๋ยวเขาทีเอาเงินให้เจ้าพอได้อันชื่อกาแฟได้ประตูเลยเขากระบุมีมือนี่ชาวพันได้ประตูเลยก็ได้ชื่อกาแฟเนาะโดยอ่ประตูอ่ะ